ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ บ้านฉันเนี่ยไม่ต้อนรับสะใภ้ที่ไม่มีสกุลอย่างแก
ถ้าคุณหญิงไล่หนูกลับบ้าน แล้วหนูจะไปอยู่ที่ไหนคะหนูเป็นเด็กกำพร้านะคะ
อยู่ที่ไหนก็เรื่องของแกไม่เกี่ยวฉัน
คุณหญิง คุณหญิงอย่าไล่หนูไปเลยนะคะ หนูอายแล้วค่ะ คุณหญิงให้หนูอยู่ที่บ้านหลังนี้ต่อไปเถอะนะคะคุณหญิง
ไม่
คัด โอ้โห แม่คุณนี่เล่นได้คมมากๆเลย สมแล้วที่ได้รับรางวัลเป็นสิบสิบตัว
ขอบคุณมากนะคะ รถสวยจัง นี่รถเข้าฉากเหรอคะ
ไม่ใช่ เอ๊ะวันนี้ไม่มีรถที่ต้องใช้ในฉากนะ
เหรอคะ นี่รถใครอ่ะ
รถคุณ รถคันนี้เป็นของขวัญของคุณครับ
เงินส่วนตัวคุณคุณก็เอาไปลงหุ้นหมดแล้ว ลำพังเงินเดือนของคุณเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ แล้วคุณเอาเงินที่ไหนมาซื้อรถให้รินนะคะ
มันก็เป็นเงินที่ผมควรจะได้จากการที่ผมทำงานหนักกว่าทุกคนในบ้าน
มรดกในอนาคตของคุณ
กริน คุณอย่าไปบอกคนในบ้านนะครับว่าผมซื้อรถคันนี้ให้คุณ ผมไม่อยากให้ใครสงสัยเรื่องนี้
ค่ะ แล้วเดี๋ยวรินจะบอกว่ารินเอาเงินส่วนตัวรินซื้อนะคะ แล้วรินก็จะไม่พูดอะไรที่ทำให้คนอื่นสงสัยคุณเด็ดขาด
ยิ่งผมอยู่กับคุณเนี่ย คุณก็ทำให้ผมรู้ว่าคุณเนี่ยรักผมมาก มากกว่าพ่อแม่พี่น้องผมเองสิ ต่อไปเนี้ย ถ้าคุณอยากได้อะไร คุณบอกผมนะ ผมจะหามาให้คุณทุกอย่าง
ขอบคุณมากนะคะ รินรักคุณมากที่สุดเลยค่ะ
เออมันคิดได้ยังไงวะ
อาเฮีย อารมณ์ดีแล้วเหรอคะหายโกรธฟ้าใสแล้วเหรอ
หายแล้วหายแล้ว เฮ้ย
อุ้ย
ยังไม่หาย
อ้าว ทำไมล่ะคะแหม หงุดหงิดอย่างนี้ตั้ง 2-3 ชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวหน้าที่หล่อๆเหมือนเดิมเนี่ยกลับกลายเป็นเหี่ยวย่นไปยุ่งนะอ่ะทำน้ำแก้ควยนะคะจะได้อารมณ์ดีๆนะจ๊ะ
ไม่กิน
อ้าว ทำไม
ยังไม่อยากอารมณ์ดีอ่ะ อยากอารมณ์เสียอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ ไปพวกดูดน้ำตาเลยไป แล้วบอกให้นะว่าเย็นนี้ไม่กินข้าวบ้าน เดี๋ยวจะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนแก้เซ็งหน่อย อารมณ์ไม่ค่อยดีอ่ะ
ตามใจอยากทำอะไรทำไปเถอะค่ะคิดว่าอารมณ์ไม่ดีแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะนะคะ นะ นะ
หงุดหงิด
พร้อมเต็มที่นี่หงุดหงิดต่อไปนะจ๊ะ <laughs> ดื่มเองก็ได้
ลมเสียเนี่ย เฮ้ยอย่ามากวนด้วย
สวัสดีครับป้า
อยู่ที่ไหนแล้วตอนเนี้ย
กำลังขับรถกลับบ้านอยู่ครับ
นี่ จอดรถแล้วคุยกับป้าก่อน
จอดรถแล้วครับป้ามีอะไรเหรอครับ
นี่ คืนนี้หนูรินกลับบ้านดึกก็เปล่า
ดึกครับ
ดึกอ่ะ เข้าล็อกเข้าล็อก <laughs> นี่ ถ้าอย่างนั้นแกอย่าเพิ่งเข้าบ้านนะ ไปนั่งเล่นที่ไหนก่อน แล้วเดี๋ยวค่ำๆเจอกับป้าที่เดิม
ได้เลยครับป้า ที่เดิมนะครับ
<laughs> เอา ได้
สวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้ยสบายจังเลยอ่ะ โอ้ยเอาไว้ที่หลังเลยนะป้า ใครวะ
เจอ อะไร
นายนี่มันชอบฉวยโอกาสจริงนะชอบแตะอ่างซะนะ
โอ้โหคุณ คิดไปได้เนาะก็ผมเห็นคุณเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวผมก็เลยอยากจะนวดให้ใครไปคิดแตะอ่างอะไรคุณ เนี่ยนะ ทำคุณบูชาโทษ
โปรดสัตว์ได้บาปไปดิ ฉันต่างหากต้องเป็นคนพูดคำนี้ ไม่น่าเลยอ่ะฉันไม่น่ารับจ้างจดทะเบียนกับนายเลยอ่ะ
แต่คุณก็รับจ้างจดทะเบียนกับผมเรียบร้อยแล้วมาบ่นอะไรตอนนี้มันไม่ได้เลยแล้วล่ะคุณ นี่ว่าแต่คิดออกหรือยังว่าวันพรุ่งนี้จะทำไงให้ต้นไม้ที่คุณปลูกอะออกลูกมา
ยังคิดไม่ออกเลยนายช่วยหน่อยดิ
คุณจบถึงเกษตรคุณยังคิดไม่ออกผมจบกฎหมายคุณจะคิดออกไหมเล่า
โอ้ยเนี่ยถึงเวลาช่วยอะไรไม่ได้สักอย่าง คนที่จะเป็นแฟนนายมันต้องสวยที่สุดในโลกเลยนะเพราะว่านอกจากจะต้องมาทนป้านายแกล้งสารพัดโดยที่ไม่มีนายปกป้องแล้วเนี่ยถึงเวลามีปัญหาก็แก้อะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นต้องเป็นคนที่น่าสงสารมากที่ได้ผู้ชายห่วยๆอย่างนายเป็นแฟน
นิดโอ้โหนี่ด่าขนาดนี้เลยด่าแล้วเดินหนีเหรอโอ้ยนึกว่าคุณดีนะไม่ไง ผมเลยสงสารผู้ชายที่มันเป็นสามีคุณเหมือนกันแหละปากก็ร้าย
กะข่อยบ่แม่นของหวานสิเติมน้ำตาลเฮ็ดหยัง